สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการขยายเอวกางเกงยีนกันนะคะ ซึ่งการขยายเอวในครั้งนี้จะเป็นการขยายตรงปากกระเป๋า ตรงปากกระเป๋าสองด้านตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าตะเข็บกางเกงยีนมันจะมีน้อยมากใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะขยายปากกระเป๋า แล้วก็ทำการเลาะขอบเอวออก ให้สุดเลยค่ะ จากปากกระเป๋าฝั่งนี้มาถึงปากกระเป๋าฝั่งนี้นะคะ หลังจากที่เราเลาะเอาหูกางเกงออกแล้วตรงนี้นะคะ เราก็ทำการเนี่ยค่ะ ล็อกปากกระเป๋าใหม่ ซึ่งขยับแต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ขยับมาตรงนี้ ให้สุดตรงนี้เลย แล้วเราก็ทำการเย็บล็อกไว้เลยนะคะ อ่า ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ เลาะออกแบบนี้เลย แล้วทำการเย็บล็อกใหม่ ให้มันอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ล็อกไว้ ซึ่งเราใช้ไม้บรรทัดวัดดูหลังจากขยายเราจะได้ฝั่งละสองเซนนะคะ ซึ่งมันขยายได้เยอะสุดในกางเกงตัวนี้ก็คือสี่เซน ถ้าเราทำการตกลงกับลูกค้าไว้แล้วว่าเราสามารถสามารถขยายได้มากสุดเท่าไหนก็คือเท่านั้น เราก็หาเศษผ้ามาต่อหกเซนค่ะ ซึ่งผ้ายีนที่จะเอามาต่อก็คือจากเส้นเหลืองนี้มานี่ก็คือหกเซนนะคะ แล้วก็เผื่อสองด้านนี้เผื่อเย็บนี่คือฝั่งละเซนค่ะ และขอบเอวส่วนที่พี่เก๋จะเอามาต่อก็คือตรงที่เย็บแผ่นป้ายทับนะคะ ตัดแบบนี้เลย เย็บประกอบขอบเอวเลยค่ะ พับขอบเอวเราจะทำการแบะตะเข็บนะคะ แบะตะเข็บแบบนี้ค่ะ หลังจากต่อขอบเอวเรียบร้อยแล้วก็ทำการประกอบขอบเอวใส่กับตัวกางเกง ช่างจะถนัดการกลัดเข็มหมุดกัดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการเย็บหรือว่าบางคนอาจจะถนัดเย็บกลางตัวไปโดยที่ไม่ใช้เข็มหมุดก็ได้นะคะ แต่ช่างถนัดแบบนี้ทำการเย็บเลยค่ะ ถนัดการใช้เข็มหมุดกัดไว้แบบนี้นะคะ รู้สึกว่ามันง่ายเวลาที่เราเย็บนะคะ เย็บตามรอยเดิมไปเลย ใช้มือช่วยดันช่วยประคองตัวกางเกงกับขอบเอวให้มันเสมอกัน ป้องกันการเย็บย่นนะคะ ถ้าตรงไหนมาถึงผ้าหนา ถ้าเรากลัวเข็มเราจะหักหรือว่าปีนยากหน่อย ถ้าจากเราแบบตัวเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้มือหมุนช่วยนะคะ ป้องกันเข็มหักได้ค่ะ เนี่ยตรงตรงรอยต่อที่มันเป็นผ้าหนาๆนะคะ เย็บเบาๆเอามือช่วยประคองค่ะ ซึ่งการที่เราใช้เข็มกลัดหรือเข็มหมุดกัดไว้แบบนี้มันจะง่ายต่อการเย็บแบบนี้แหละค่ะ เราก็ทำการประกอบหูใส่เหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือให้มันเดินหน้าอย่างเดียว ไม่ให้มันถอยหลัง ก็เสร็จไปกับอีกหนึ่งวิธีในการขยายเอวกางเกงยีนนะคะ ที่แบบ ที่ไม่มีการต่อผ้าให้เป็นสามเหลี่ยมตรงสะโพกตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นขยายแค่ปากกระเป๋า แล้วก็ เอาผ้ามาแทรกตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีป้ายทับก็จะดี แต่อันนี้จะเป็นป้ายผ้าขาวเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ตรงนี้ได้ ก็เสร็จออกมา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการขยายเอวยีนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง P' KAE Channel ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะหา <laughs> ถ้ามีเวลาจะเอาวิธีอื่นมาแชร์เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ